โรงเรียนหนองสำโรงวิทยา ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ แปด บ้านไก่เถื่อน ตำบลหมู่ม่น อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด ห้าร้อยแปดสิบสาม คน บริหารงานโดยนายเฉวงชื่นตา ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และนายรัชตพลมีชั้นช่วง ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน มีครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น สี่สิบ คน โรงเรียนหนองสำโรงวิทยา ได้พัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ให้ครอบคลุมทั้งด้านคุณภาพ ผู้เรียน ด้านการจัดการเรียนการสอนของครู ด้านการบริหารจัดการ โดยดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ เด็กอุดรหนึ่งเป็นที่หนึ่ง โดยรูปแบบการบริหารงาน ทีม เอ็น เอช อาร์ Model ด้านคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนได้ดำเนินงานพัฒนาผู้เรียนครบทุกด้านตามวัย ในระดับปฐมวัย ได้ส่งเสริมให้เด็กได้เรียนรู้โดยการปฏิบัติจริง ผ่านกิจกรรมการจัดประสบการณ์ มุมประสบการณ์ และได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมบ้านวิทยาศาสตร์ จนทำให้เด็กมีความสุข เกิดประสบการณ์และมีองค์ความรู้ตามวัย ระดับขั้นพื้นฐาน โรงเรียนได้พัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ทุกคน มีการประเมินการอ่านทุกระดับชั้นอย่างต่อเนื่องอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้นักเรียนมีผลการประเมินการอ่านอยู่ในระดับดี มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดคำนวณ โดยจัดให้ผู้เรียนทุกคนได้ฝึกและพัฒนาตนเอง มีกิจกรรมให้ผู้เรียนที่สนใจเป็นพิเศษ ได้แก่ กิจกรรมการแข่งขัน เอ แมท การต่อสมการ เพื่อให้นักเรียนเกิดความสนุกสนานและมีความสุข กิจกรรมด้านภาษาอังกฤษและภาษาต่างประเทศ โรงเรียนจัดให้มีครูอาสาต่างชาติ มาทำการเรียนการสอนให้นักเรียนโดยตรงสัปดาห์ละสองวัน มีกิจกรรมภาษาอังกฤษ ภาษาจีน วันละคำวันละประโยค ส่งเสริมการพัฒนาทักษะทางภาษา ด้วยโครงการ English Camp และนักเรียนได้เรียนรู้ภาษาต่างชาติ ภาษาจีนเป็นภาษาที่สาม มีกิจกรรมการส่งเสริมทักษะอาชีพให้กับนักเรียน โดยโรงเรียนผสานความร่วมมือกับวิทยาลัยสารพัดช่าง เปิดสอนอาชีพให้นักเรียนผ่านกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ และวิชาเพิ่มเติม อีกทั้งมีแผนการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอย่างเป็นระบบและชัดเจน จนเป็นผลให้นักเรียนมีผลการประเมินการอ่าน อาร์ ที ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง อยู่ในระดับดีเด่น ผลการประเมินระดับชาติ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม มีการพัฒนาขึ้นจากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ นอกจากโรงเรียนจะพัฒนาให้ผู้เรียนเป็นคนเก่งแล้ว โรงเรียนยังเห็นความสำคัญของการสร้างให้ผู้เรียนเป็นคนดี ผ่านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยได้จัดให้ผู้เรียน เรียนกิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมแนะแนว และกิจกรรมจิตอาสา ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน ผ่านการทำโครงงานคุณธรรม เพื่อให้ผู้เรียนได้คิดแก้ปัญหาและจัดการปัญหาได้ด้วยตนเอง ด้านการจัดการเรียนการสอนของครู ครูมีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ผ่านการอบรมออนไลน์ การพัฒนาครูผู้สอนวิทยาการคำนวณ และยังใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้วิชาชีพในโรงเรียน พี แอล ซี โดยครูมีกลุ่ม พี แอล ซี เป็นช่วงชั้น ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และสร้างบทเรียนร่วมกัน ผ่านกระบวนการ Lesson Study และได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning รูปแบบ Core ไฟว์ Step ทุกคนคนละหนึ่งหน่วยต่อปีการศึกษา ครูได้ใช้สื่อการเรียนรู้ที่หลากหลายได้แก่ สื่อออนไลน์ สื่อใน YouTube ทำให้ผู้เรียนสนใจบทเรียนและมีความสุขในการเรียนมากยิ่งขึ้น ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนได้ดำเนินการวางแผนการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ มีการพัฒนาคุณภาพและแผนปฏิบัติการประจำปี มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่มีคุณภาพและทันสมัย มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เป็นระบบและมีคุณภาพ ดูแลและจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียนอย่างเท่าเทียม และเป็นไปตามศักยภาพผู้เรียนทุกคน ปรับปรุงภูมิทัศน์ให้ร่มรื่นน่าเรียนน่าอยู่ ตามโครงการ โรงเรียนสวย ห้องเรียนงาม มีระบบงานงบประมาณและการเงิน งานบริหารงานบุคลากรที่มีคุณภาพตรวจสอบได้ ผลงานดีเด่นที่โรงเรียนได้รับได้แก่ รางวัลระดับเหรียญทองแดง โครงการการประกวดหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ของสำนักงานคุรุสภาระดับภูมิภาค ได้รับรางวัลสถานศึกษาดีเด่น งานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง ได้รับรางวัลการพัฒนาเพิ่มขึ้นมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ การประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง และรางวัลการมีคะแนนสูงกว่าระดับประเทศ การทดสอบการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนมีแนวการพัฒนาตามแผนปฏิบัติการประจำปี และตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง และนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยโรงเรียนจะนำมาปรับปรุงให้เข้ากับบริบทและสถานการณ์ปัจจุบันที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทางโรงเรียนจึงเน้นให้ครูจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ โดยใช้สื่อออนไลน์ On Demand On Air และจัดให้มีใบงานใบกิจกรรม เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้แบบ On Hand และเนื่องจากโรงเรียนเป็นโรงเรียนขยายโอกาส นักเรียนบางส่วนอาจยังไม่เข้าถึงหรือไม่เข้าใจ ครูจึงเป็นผู้ติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครองเป็นหลัก ปณิธานที่ว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง นักเรียนอยู่ที่ไหนต้องได้เรียนรู้